สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับน้องหมวยน้องเหมยพระย่อยนะครับ เป็นพระราคาเบาๆหลักร้อยนะครับ เป็นพระที่เขาไม่ค่อยจะเล่นแต่ผมเล่นนะครับ วันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จเจ้าคุณธงชัยนะครับ วัดไตรมิตรนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นพระชินบัญชรธงชัยนะครับ พุทธาภิเษกณวัด พระศรีรัตนา รัตนศาสดารามนะครับ เป็นพระ สมเด็จ เนื้อทองเหลืองนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น ชินบัญชรนะครับ ข้างหลังเป็นตัวหนังสือชินบัญชรนะครับ แบบนี้เลย นะฮะ รุ่นนี้ไม่ต้องตีกล้องนะครับ ไม่ต้องตีกล้อง รับประกันแท้แน่นอนนะครับ เป็นพระย่อยๆหลักร้อยนะครับ แต่พระองค์นี้จะมีตำหนิอยู่นิดนึงก็คือมันถูกน้ำนะครับ ถูกน้ำประมาณตรงเนี้ย ครับก็เลยเป็นคราบดำๆ เนี่ยครับ ถ้าใครสนใจผมก็จะเปิดให้ราคาเบาๆนะครับ เป็นพระสมเด็จเจ้าคุณธงชัยนะครับผมก็ยังมีพระ พระใหม่เกจิต่างๆหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำลงไป คลิปคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรก อี พี แรกของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำลงเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามไปด้วย กดกระดิ่งไปด้วยนะครับผม ถ้าใครสนใจก็แสดงความคิดเห็น ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทัก บอก ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับ ใครสนใจก็ แสดงความคิดเห็นไว้ได้เลยนะครับ เป็น พระที่สร้างประมาณปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เป็นพระใหม่นะครับ ของสมเด็จเจ้าคุณธงชัยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จเจ้าคุณธงชัยปกโพนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ให้ดูนะครับ ให้ชมกัน นะครับ แบ่งปันกันในราคาเบาๆ ราคาราคาหลักร้อย นะครับ ผมเก็บแต่พระแท้นะครับ แต่อาจจะไม่แพงเหมือน ของคนอื่นเขานะ แต่ก็ฝาก ติชมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูอีกนะฮะ วาจาใดที่พูดออกไปไม่ดีนะ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ